ท่านผู้ชมครับชุดข้อมูลนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมานะครับที่เป็นประกาศสำคัญเป็นรายงานสำคัญโดยกองทัพภาคที่สองนะครับบอกว่ากองทัพภาคที่สอง ได้รับแจ้งยืนยันจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับคืนนี้กัมพูชาจะใช้จรวดหลายลำกล้องหรือเจ้า BM-21 ที่มันยิงปุ้งปุ้งปุ้งแบบนี้นะครับ ทำการยิงเข้ามายังดินแดนของไทยเพื่อทำให้เกิดความเพื่อทำให้เกิดการบาดเจ็บและสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน มากที่สุด โดยอาศัยในห้วงเวลากลางคืนที่ยากต่อการตรวจการ และยังทำให้เกิดการตื่นตระหนกต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดน กองทัพภาคที่สองยืนยันนะครับว่าจะยับยั้งป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามนี้อย่างหนักหน่วงและเต็มขีดความสามารถ จึงขอให้ประชาชนอยู่ในที่ปลอดภัยและรับฟังการแจ้งเตือนข่าวสารจากหน่วยงานราชการในโอกาสต่อไปย้ำท่านผู้ชมนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้อพยพ ท่านเร่งอพยพด่วนนะครับอันตรายมากๆนะครับแล้วก็ย้ำท่านผู้ชมว่างดการเผยแพร่ภาพคลิปเสียงต่างๆวิดีโอต่างๆเกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางการทหารเพื่อป้องกันการล่วงรู้ข้อมูลชุดนี้จากกัมพูชา ติดตามต่อไปเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับติดตามอาร์ท เอกรัฐในทุกช่องทางทั้ง TikTok YouTube และอาร์ท เอกรัฐและก็เพจครับ